สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายคลิป วันนี้ออฟมาดูรถที่โกดังบางนานะ โกดังบางนาจะอยู่ติดกับไบเทคนะครับ ลูกค้าก็ถ้ามาเส้นบางนาตราดเนี่ย เลยทางเข้าสุดท้ายของไบเทคก็ชิดซ้ายนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ เป็นรถดีเด็ดรถอาคเนเลยนะครับของเรานะครับ วันนี้ออฟมาเจอคันนี้ครับปรับลดราคาลงมานะครับ กับเจ้า BT ห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ย จากที่ราคาเคยโดดๆนะครับ ตอนนี้ก็ราคาปรับลงมาแล้วนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับนี่ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไฟหล่อๆแบบนี้เลย ก็คือตัวเครื่องกับภายในเนี่ยแทบจะ อ่า เหมือนตัว Isuzu เลยนะครับ เหมือนกับตัวนี้แหละ เหมือนกับตัว V-Cross เลยนะครับ นี่ นะ ตัวนี้ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับ เป็น สี่ ประตูนะ มี กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ลูกค้านี่ สี่ จุดนะ เข้ารูปโรงงานปกติเลยนะครับ รถเป็นป้ายแดงนะ แล้วก็หมดสัญญาเช่ามา เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน นิดๆนะครับ ลูกค้า นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน นิดๆนะครับนี่ แบบนี้เลย ราคาปรับลงมานะครับ เหลือที่ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ เมื่อก่อนอยู่ แปดแสน กว่านะ ที่ออฟเคยนำเสนอไปนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเจ้า BT นะครับ ห้าสิบ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน นิดๆนะ คันนี้แบตหมดนะ ลูกค้ายังไงออฟก็ต้องเปลี่ยนแบตให้กับลูกค้านะครับ พอดีออฟไม่ได้ เอาตัวจัมป์นะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ jump start ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็ ตัวนี้เราเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ข้างบนเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่ลูกแก้วแบบนี้หล่อๆสวยๆเลยนะครับ หน้าดุๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ นะครับ นี่ครับ ขนาดยางนะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ ขนาดยาง สองหกห้า นะครับ ทับหกสิบ นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ คันนี้ ปียาง ปียางนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ ปียางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ดอกยางก็ยังเหลือใช้งานอยู่นะครับ มีไฟที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ หรือเป็นไฟผ่ามานะครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ มีกระจกแผงไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายเป็นตัวนะครับ ปรับนะครับ หรือควบคุมวิทยุรับสายบลูทูธนะครับ ด้านขวานะครับเป็นตัวนะครับล็อกความเร็วหรือ Cruise Control นั่นเองเวลาลูกค้าเดินทางไกลๆนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งล็อกความเร็วได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาเป็นเหมือน Paddle Shift นะครับ change เกียร์ได้นะครับ หน้าจอแผงหน้าจอหรือว่าตัวคอนโซลนี่แทบจะเหมือนกับตัว Isuzu เลยนะครับ เพราะว่าเขาร่วมมือมือทำด้วยกันนะครับ ในสำหรับตัว BT ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ นี่เบาะแบบกริบๆเลยนะครับกุญแจสองดอกครบๆนะครับ เบาะแบบกริบๆเลย ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคา จะเป็นตัว สักหลาดสีดำนะครับ เป็นสักหลาดสีดำนะ นะครับมันก็จะเป็นประมาณรูปแบบนี้ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเบาะสัง สีน้ำตาลนะครับ รวมไปถึงแอร์ด้านหลังนะครับแอร์ตอนหลังด้วยเป็นไง นะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับรถสี่ประตูยกสูงนะครับ เป็นรถกระบะเนี่ยนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต่างจากรถเก๋งเลยนะครับ แต่ว่าช่วงล่างก็อาจจะไม่ได้เรียบนุ่มเท่ากับตัวโช้คนะครับ เพราะว่ารถกระบะเราก็ใช้ระบบซับแรงกระแทกโดยแหนบนะครับ แต่ก็ จริงๆแล้วเนี่ยความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนะครับ ผมว่าครบครันเลยนะครับ แล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวนี้ออกแบบมาสวยด้วยนะครับ มีพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับ นี่นะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ นี่มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ม่านบังแดดยังไม่ได้ถอดพลาสติกเลยนะครับ ก็อาจจะขออภัยที่ว่าออฟอาจจะไม่ได้ jump start ให้เดี๋ยวดูหน้าปัดนะครับ เพราะว่าออฟไม่ได้เอาตัว jump start มานะครับคันนี้แบตหมดก็เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดิมโรงงานในร่องของส่วนของกระบะนะครับ ครบๆเลยนะครับ นี่นะครับคัสซีสวยๆดำๆแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่ครบๆนะครับ เครื่องมือต้องครบนะครับ อันนี้ออฟตรวจสอบให้ก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แม็กไลเนอร์แบบว่าสวยๆเลยนะครับ ไปดู ภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องออฟยังไม่ได้ทำการ detailing นะครับ ลูกค้าก็คือเรายังไม่ได้ทำการล้างนะครับให้ดูเลยคร่าวๆเลยนะครับ เครื่องขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ นี่ครับฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีถูกถอดเลยนะครับ กริบๆเลย นะครับ แก้มข้างน็อตเดิมนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ยิง rivet เดิมโรงงานครบนะครับ อ่าคานรับฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยครับน็อตคมๆเลยนะครับนี่ เลขไมล์สองหมื่นสามพันครับลูกค้า น้อยมากเลยนะครับนี่ นะครับ แบบอ่าบางทีลูกค้าจะมองว่าอ้าวแล้วรถเช่าทำไมเขาวิ่งน้อยนะครับบางทีนะครับลูกค้าเขาเอาเป็นล็อตเนี่ยเอาไปเยอะนะครับบางทีเขาหมุนเวียนขับกันนะครับไม่ได้เจาะจงว่าต้องใช้แบบคันเดียวนะครับมันก็อาจจะหน่วยงานบางทีก็อาจจะไม่ได้แบบ ใช้ตลอดนะครับก็มีรถไม่มากไม่น้อยนะครับปะปนกันนะครับจังหวะที่ลูกค้าได้ไม่น้อยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าของออฟอ่ะมันสามารถ เช็ค maintenance ระยะศูนย์ได้นะครับเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าของออฟอะครับ อ่า warranty การเข้าศูนย์น่ะแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่ามีข้อมูลนะครับอย่างเช่นรถทุกทุกขนาดรถทุก segment นะครับรถทุกราคานะครับหมดสัญญาเช่าของออฟเนี่ยบังคับเข้า การ maintenance นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรวจสอบ ตามรอบระยะที่ศูนย์กำหนดเนี่ยก็ นะครับมีไฟล์มาให้นะครับก็เดี๋ยวออฟ ขอให้นะครับถ้าลูกค้าอยากจะเช็คไฟล์ตัวนั้นนะครับเพราะว่าของออฟเนี่ยยังไงแล้วเข้าศูนย์แน่นอนที่บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยบางทีรถไม่น้อยนะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน เนี่ยมันยังไม่ถึงรอบก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลที่เข้านะครับอ่ามีนะรถ ห้าพัน หกพัน เนี่ยมีเยอะเลยนะครับนี่ครับอันนี้เดิมเดิมโรงงานสนิทนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างไมล์ สองหมื่นสามพัน นะครับ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่กำลังตามหา Mazda BT ห้าสิบ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ครบเครื่องจริงจากราคาที่ตั้งไว้สูงลิ่วเลยนะครับตอนนี้เหลือที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ โทรมาสอบถามกับออฟนัดหมายดูรถได้เลยนะครับซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับดอกเบี้ยจะให้ออฟคำนวณก่อนจำนวนปี ที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะครับเบื้องต้นได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงแล้วขอเข้ามาดูรถก่อนนะครับยังไงแล้วเราเห็นตัวรถจริงครับมันการตัดสินใจง่ายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับก็จะรีวิวรถแล้วก็อาจจะรีวิวโดยรวมนะครับของอัปเดตโกดังทั้งสองที่นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ อ่าอันนี้ add ไลน์ได้เลยยังไงก็โทรมาได้เลยนะครับให้ออฟรับใช้เรื่องไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ